Kohlrabi หรือกะหล่ำปมค่ะเพื่อนๆคิดไม่ทราบว่าจังหวัดไหนในเมืองไทยปลูกบ้างนะคะ แต่ในเมืองไทยน่ะปลูกได้เคยเห็นมีคนเขาเอาพันธุ์ไปแล้วก็เอาไปปลูกนะคะ วันนี้ค่ะเจ้า Kohlrabi ตัวนี้สามารถใช้แทน มะละกอได้นะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ เวลาอยากทานส้มตำเนี่ยมันไม่มีมะละกอนะคะ บางทีก็ใช้ตัวนี้แทน ซึ่งอร่อยเหมือนกันเลยค่ะ และค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็หาง่ายนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หน่องจะตำให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปปอกแล้วก็สับเหมือนมะละกอเลยสักครู่นะคะ เวลาปอกเปลือกเขาอะค่ะ เปลือกเขาก็จะหนาประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อข้างในเขานะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวรอสับก่อน นี่เลยค่ะ ปอกแล้วก็เนี่ยใช้ประมาณเท่านี้ก็พอนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศเนาะ แล้วก็มีพริกเนี่ยค่ะ ที่เหลือก็เก็บแช่ตู้เย็นได้ค่ะ <laughs> นี่เก็บแช่ตู้เย็นได้นะคะ นี่เลยค่ะ พี่หน่องทานไม่เผ็ดนะคะ สองอย่างลงไปด้วยกันนะคะ ตัว Kohlrabi เนี่ยค่ะ เขาจะมีกากใยสูงนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของพวกเกี่ยวกับลำไส้อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็วิตามินเยอะมากๆเลย แต่ประโยชน์ต่างๆอะไรเงี้ยพี่หน่องก็ไม่ค่อยได้จำหรอกค่ะ ก็คืออร่อยอะค่ะ เราจะใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปอะนะคะ ซึ่งไม่ได้เยอะหรอกค่ะ พี่หน่องแค่ผสมเฉยๆนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ พี่หน่องมีน้ำนะคะตำไทยอยู่ก็ใส่ลงไปอะค่ะ ประมาณนี้ไม่ได้เยอะนะคะ เสร็จแล้ว แป๊บนึง ใส่ลงไปเนาะ นี่เลย เราจะใส่กุ้งลงไปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ ผสมค่ะ ปึ๊บ มาค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ สีสันก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูรสชาติดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยวพี่หน่องชิมก่อนเนาะ ลองดูลองดู นี่ค่ะ อร่อย โอ้ยกุ้งเยอะ อร่อยค่ะ ไม่แพ้มะละกอจริงๆ อันนี้ยืนยัน อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย